สวัสดีครับเด็กอ้วน
สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าช่วงนี้คุณหาซีรีส์ดูอยู่เหรอครับ
ใช่แล้ว
ผมไปเจอซีรีส์ยุค เก้าสิบ มาก็เลยอยากมาแนะนำเป็นซีรีส์ชื่อโปรเจกต์ของโค้ชเฟนโค้ชแฟนฟรีด้วยนะทางแอปพลิเคชันวิว
เป็นยุค เก้าสิบ เหรอ
ใช่วิวเก้าสิบ
มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
มันเป็นมินิซีรีส์ซึ่งเกี่ยวกับหกเรื่องราวความรักหกคู่ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากหกบทเพลงแล้วก็หกศิลปิน คือเป็นความรักที่เป็นมากกว่าคำว่าเพื่อนนะ
เอ๊ะเขาเอาเพลงจาก Box Music มาทำปะนี่เพิ่งฟังเพลงวรันธรมาเลยเนี่ย
ถูกต้องเลยครับแสดงว่าคุณติดตามข่าวสารเนี่ยเขาเหมือนกันนะเนี่ยไหนเอามันพอจากหอยสังเลยใช่ไหมเนี่ยฮะถึงได้ดูข่าวสารอย่างนี้
ถึงผมจะอยู่ในหอยสังนะครับ แต่ผมก็ยังติดตามข่าวสารอยู่นะครับ เอาเป็นว่าผมจะไปดูแล้ว แล้วก็ผมจะกดเข้าแอปวิวไปดูแบบเพลินๆนะครับ ถ้าแม่ๆที่อยากดูนะครับ และอยากเข้าไปเชียร์ สิบสอง นักแสดงนะครับ ยังไงก็เข้าไปดูได้ในวิวนะครับ และดูฟรีนะครับ ในวิวเท่านั้น แล้วเจอกันนะครับ
ไว้เจอกันนะครับ
ใครเขาบอกเลิกกันแบบนี้วะ
ไปอยู่ด้วยกันนะ รักของเรา มันไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหม
ก็ไม่รู้เธอเพลอหรือว่าที่จริง
ต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ
ตั้งใจทุกรอยยิ้มท่าทางของเธอทำให้ฉันสงสัยก็ไม่รู้สิ ว่าเธอ
โอเคไหม
ทุ่มกูเป็นร้อยรอบ เพิ่งจะมาถาม
มองยิ่งหวั่นไหว